จะเป็นยังไงถ้าผมเจอพี่โก๊ะตี๋ที่เซ็นทรัล ผมก็ตื่นเช้าขึ้นมาในเวลาเจ็ดโมงผมก็รีบล้างหน้าอาบน้ำแปรงฟันจัดกระเป๋าเพื่อจะลงไปกินอาหารเช้า หลังกินมื้อเช้าเสร็จผมก็มาเช็คสภาพความหล่อกับผองเพื่อนนะครับ พอยืนแอคหน้ากระจกเสร็จผมก็เตรียมตัวไปทำกิจกรรมกับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็เดินวนไม่รู้ตรงไหนจำไม่ได้ ลืม อันนี้กิจกรรมหุ่นยนต์ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่เพื่อนครับ ส่วนเราสบายสบาย มื้อเที่ยงแล้วเราก็มาเติมพลังกันหน่อยครับ ก่อนกลับสงขลาบ้านเรา ก็เตรียมตัวกลับสงขลากันแล้ว ก็เดินทางกลับสงขลากับรถทัวร์เหมือนเดิม พาไปชมบรรยากาศนครกัน ผมก็หลับโผล่อีกทีก็ถึงเซ็นทรัลที่นครจะรออะไรล่ะ ลงจากรถเลย let's go เป้าหมายวันนี้ที่เซ็นทรัลไม่ได้ซื้อของกิน ไม่ได้ซื้อของฝากครับ มาดูสาวยอกเล่น เข้ามาในห้างก็แอร์เย็นฉ่ำๆกันเลย ส่วนใหญ่เจอแต่เด็กนักเรียน ไม่รู้มันโดดเรียนหรือเปล่า ตอนบ่ายเนี่ย ขึ้นชั้นสองมาแล้ว เซ็นทรัลที่นครค่อนข้างสวย แต่ส่วนตัวผมว่าสู้เซ็นทรัลหาดใหญ่ไม่ได้ มาถึงจุดไฮไลท์ของทริปนี้ พี่โก๊ะตี๋ของเรามาออกรายการครัวคุณต๋อย ก็บังเอิญเจอแกนะครับวันนี้ ถ้าพี่แกเห็นผมอยากบอกว่า เอฟ ซี เลยนะพี่ชอบดูมากตลกหกฉาก ตอนกินข้าวข้าวอร่อยขึ้นร้อยเท่า มาวัดความหล่อผมกับพี่โก๊ะตี๋กันหน่อย สู้ไม่ได้เลยหมายถึงกูสู้พี่เขาไม่ได้เลย ก็ออกจากเซ็นทรัลเรียบร้อย จะไปยังที่รถทัวร์ของเรา ผมก็ซื้อขนมป้ายเหลืองในท็อปมาด้วย ขอหลุดหน่อยวันนี้ อิ่มๆ อร่อยอร่อย นี่คือสีหน้าคน diet ที่ไม่ได้กินมาเกือบเดือน happy มาก ขนม lover ถึงสงขลาเสร็จผมก็รีบกลับไปซ้อมที่ยิมกันต่อ ซ้อมเสร็จก็มาดูเด็กอ้วนกินขนมนะครับ ก่อนที่จะไม่ได้กินอีก หก สัปดาห์ ก็อีก ห้า สัปดาห์ผมมีแข่งเพาะกาย ฝากติดตามผลงานผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ จุ๊บ บ๊ายบาย ฟิน